สวัสดีครับผมเต๋านะครับวันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการปรับเบาะนะครับในรถฟอร์ดรุ่นต่างๆ ในรถฟอร์ดเนี่ยเรามีเบาะกี่แบบกี่ชนิดนะครับเราจะปรับกันยังไงบ้างนะครับเริ่มต้นที่ตัวเบาะคนขับนะครับตัวนี้เป็นเบาะแบบปรับเมนวลนะครับผม นะครับตัวนี้เวลาเราจะเลื่อนเบาะเดินหน้าถอยหลังนะครับเราสามารถเลื่อนที่เหล็กตัวนี้ครับ ยกขึ้นมาครับแล้วก็สามารถเลื่อนเดินหน้าถอยหลังได้ นะครับในจุดนี้ นะครับ จุดที่สองนะครับคือตัวนี้นะครับตัวนี้ครับ เราสามารถโยกลงแบบนี้ครับเพื่อปรับระดับเบาะให้ต่ำลงนะครับแล้วก็โยกขึ้นอย่างนี้ครับ เพื่อปรับระดับเบาะให้สูงขึ้นนะครับผม ตัวต่อไปนะครับคือตัวนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวผมปรับให้ดูชัดๆก่อนนะครับตัวนี้ครับ คือตัวปรับพนักพิงนะครับเวลาปรับเราก็ยกแบบนี้ครับแล้วก็เอนเบาะนะครับ อย่างนี้นะครับ อันนี้คือวิธีการปรับเบาะในฝั่งคนขับนะครับเดี๋ยวเราไปดูเบาะในตอนที่สองกันนะครับ อ่ะเรามาดูในเบาะแถวที่สองนะครับเราจะปรับแบบไหนไปบ้างในส่วนของ เอเวอเรสต์ เนี่ยเบาะเราก็สามารถเลื่อนนะครับเดินหน้าถอยหลังได้เหมือนกับด้านหน้าเหมือนกันนะครับ นี่เลื่อนแบบนี้นะครับใช้ตัวเหล็กด้านล่างเหมือนเบาะข้างหน้าเลยนะครับ ส่วนวิธีการพับเบาะนะครับสามารถพับได้สองแบบนะครับแบบแรกนะครับใช้ตรงนี้ครับ บีบมันขึ้นมาครับ เบาะก็จะพับราบเรียบนะครับ การพับเบาะแบบนี้พับกรณีที่เราใช้วางของเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระให้ได้มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ อ่ะเวลาจะยกขึ้นเราก็ยกขึ้นแบบนี้เลยครับ ส่วนวิธีพับเบาะอีกแบบนึงนะครับใช้ตรงนี้ครับ อ่ะเรายกมันขึ้นมาแบบนี้นะครับ แล้วก็ดันมาด้านหน้านะครับเราก็สามารถเดินขึ้นไปเพื่อนั่งในที่นั่งแถวที่สามได้นะครับผม ส่วนวิธีเราจะ ดันเก็บนะครับเราก็ดันได้เลยครับ อ่ะแค่นี้เองนะครับ ส่วนตัวเบาะแถวที่สองเนี่ยนะครับสามารถพับ เอนได้สองระดับนะครับระดับแรกก็คือระดับปกตินี่เองที่เรานั่งอยู่นะครับส่วนระดับที่สองนะครับใช้ตรงนี้เหมือนเดิมครับ แล้วดันไปด้านหลังครับ อ่ะสังเกตนะครับเบาะก็จะเป็นสองระดับแบบนี้นะครับ ทำให้เวลานั่งทางไกลนะครับก็จะสะดวกสบายมากขึ้นนั่นเองนะครับ อ่ะต่อไปเดี๋ยวเราจะไปดูที่นั่งแถวที่สามกันนะครับ มาต่อกันที่ในส่วนเบาะแถวที่สามของ เอเวอเรสต์ นะครับในตัวนี้นะครับเราก็จะมีสองแบบก็คือเบาะปรับแบบเมนวลแล้วก็เบาะแบบปรับแบบไฟฟ้านะครับในส่วนของเบาะแบบปรับแบบเมนวลนะครับเราใช้ตรงนี้ครับ ยกขึ้นมาครับแล้วก็ดันไปได้เลยครับ แบบนี้ครับ แค่นี้เองนะครับเบาะก็จะปรับ ราบเรียบเสมอกันนะครับส่วนวิธีที่เราจะยกขึ้นมานะครับเราใช้เชือกตรงนี้ครับแล้วก็ดึงขึ้นมาได้เลยครับ อ่ะ แค่นี้เองครับง่ายไหมครับเรียบร้อยแล้วนะครับส่วนในกรณีที่เป็นเบาะไฟฟ้านะครับก็จะมีปุ่มนะครับกดไฟฟ้าอยู่ตรงนี้นะครับเราสามารถกดปุ่มแล้วเบาะก็จะค่อยๆพับลงหรือว่าพับขึ้นมานะครับก็จะสะดวกสบายนะครับ อ่ะเดี๋ยวต่อไปนะครับเราจะผมจะพาไปดูในส่วนของเบาะไฟฟ้านะครับแล้วก็ในส่วนของรถอ่าสี่ประตูนะครับว่าปรับเบาะแบบไหนได้บ้าง อ่ะมาดูในส่วนต่อไปนะครับผมจะพามาดูในส่วนของการปรับเบาะแบบเบาะไฟฟ้านะครับว่าเราปรับแบบไหนได้บ้างนะครับ ในรถยนต์ ฟอร์ด นะครับที่เป็นเบาะไฟฟ้านะครับเบาะไฟฟ้าของเราสามารถปรับได้ถึงแปดทิศทางนะครับอ่ะเรามาดูกันนะครับส่วนตัวปรับนะครับเราก็ใช้ตัวด้านล่างนะครับสองตัวนี้นะครับ วิธีการปรับนะครับเดินหน้านะครับเราก็เลื่อนไปด้านหน้าได้เลยครับ อ่ะหนึ่งนะครับ กลับหลังนะครับเราก็เลื่อนด้านหลังนะครับ อ่าสอง นะครับ เราอยากจะให้ไอ้ตรงเบาะด้านหน้าเนี่ยมันต่ำลงนะครับเราก็กดลงไปครับ นี่ระดับที่สามนะครับหรือจะให้มันสูงขึ้นเราก็ยกขึ้นมาครับ นี่ครับระดับที่สี่นะครับ ด้านหลังก็เช่นกันครับเราสามารถให้ด้านหลังมันต่ำลงไปแล้วก็กดลงไปครับ หรือถ้าอยากจะให้มันสูงขึ้นมาเราก็ยกขึ้นมาครับ อ่านะครับ สี่และห้าหกแล้วเนาะนะครับ ในส่วนของพนักพิงนะครับเราสามารถเอนก็ปรับด้านหลังนี้ครับเอนลงไป แล้วจะให้ขึ้นมาก็ ดันขึ้นมาครับ อ่ะนี่ครับแปดทิศทางนะครับ ในส่วนต่อไปเดี๋ยวผมจะพาไปดูในส่วนของเบาะด้านหลังนะครับของรถสี่ประตูกันนะครับ อ่ะเรามาดูต่อไปในส่วนของเบาะด้านหลังของรถสี่ประตูกันนะครับ ในส่วนของตัวเบาะนะครับ รถสี่ประตูของ ฟอร์ด นะครับ จะสามารถพับได้นะครับแล้วก็ยกขึ้นได้เหมือนกันนะครับเราจะมาดูกันว่ามันพับยังไงแล้วยกขึ้นยังไงนะครับ นี่นะครับ อ่าเพื่อนๆเห็นเชือกตัวนี้ไหมครับเราดึงเชือกตัวนี้ครับปุ๊บมันก็จะปลดสลักนะครับแล้วก็สามารถพับลงมานะครับ ในด้านหลังนี้ก็จะมีที่เก็บอ่าที่ ไขยางอะไหล่นะครับจะอยู่ด้านหลังนี้นะครับ เวลาเราจะเก็บเหมือนเดิมเราก็ดันกลับไปครับ แค่นี้เองครับง่ายๆนะครับ ส่วนในตัวเบาะ ด้านล่างนะครับเราสามารถยกขึ้นไปพับได้เหมือนกันนะครับใช้ตรงนี้ครับ เชือกที่อยู่ตรงกลางเลยครับดึงขึ้นมาครับ ปุ๊บ พอเราเปิดมาปุ๊บนะครับเราก็จะเจอที่เก็บของนะครับสองช่องนั่นเองนะครับ ในส่วนของตัวเบาะนี้นะครับมันจะมีตะขอนะครับเราสามารถเอาตะขอเนี่ย มาเกี่ยวกับตรงนี้ครับ ปึ๊บ นะครับอ่ะเพื่อยกไว้ถาวรนะครับเราก็สามารถวางของเราไม่อยากให้เบาะเปื้อนแล้วก็ ยกขึ้นมาก่อนเพื่อที่จะวางของเก็บสัมภาระได้นะครับได้มากขึ้นนั่นเอง นี่แหละครับคือวิธีการพับเบาะรูปแบบต่างๆนะครับของรถ ฟอร์ด นะครับส่วนใครนะครับที่มีข้อสงสัยนะครับในการใช้งานอุปกรณ์ต่างๆนะครับภายในรถยนต์ ฟอร์ด นะครับสามารถคอมเมนต์เข้ามาด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมก็จะเอามาทำรีวิวการใช้งานระบบต่างๆนะครับ แล้วก็ใครที่ชอบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจช่องอาเต๋าสอนการใช้งานรถ ฟอร์ด ด้วยนะครับยังไงวันนี้ลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ